เดินไหมเดินไหมเดินแบบนี้ไหม
เขาเบาแล้วนี่ไงเขาเบรกฟืดๆไม่เห็นเลย
รอบหน้าเราเราเดิน
ใกล้ถึงผ้าแดงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ที่ไหนอะ
เราต้องเราต้องเราต้องพูดตอน
มึงต้องตอนกลางๆมึงมาเจอกูช้าไปเพื่อน
กูเล่นกับไอ้จอยไปไอ้ช่วงมันบอกบอกว่าอ่าใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วไอ้จอยมันไปหาหลอกเขา
เราไม่ได้ขับรถเราไม่ต้องกลัวเราเราหลับในรถเลยอะเราก็นั่งแบบ
ไอ้เฮียบอก
เดินไปนั่ง
ไอ้เฮียบอกจะถ่ายกู
นอนทำไม
เอาแบตมาจากไหนอีกอะที่แรกแบตหมด
ไปชาร์จผู้หญิง
ช้าไง
ไปขอผู้หญิงชาร์จ
หน้าด้านว่ะ
อ้าว
สุดยอด
ไปถึงน้องพี่ขอชาร์จแบตหน่อยได้ค่ะอ้าวเป็นไง
กูว่าแล้วเดินไปเชิงเขาเลยไอ้หม่อมมันมันสุดยอดจริงๆเจ๊ไปไหนไม่ตายอ่ะอย่าลืมนะพรุ่งนี้หม่ำ
อะไรส่งเหรอ
พรุ่งนี้ไปกินไส้หมู
มึงเลี้ยงกูอีกใช่ไหม
เออมีมี
อ้าวกูไปเหมือนเดิมไปแน่นอน
เสียง
ไอ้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 
โอ้ ลมละ
เอ้ย
จอยตอนนั้นที่ว่าไอ้เถาวันเคยไหนที่เราโหนกันไปวะ
รู้ไหมไอ้คนที่มันแบกแบกนี้มันว่าไง
นะ
มันบอกว่าถ้าผมได้เป็นนายกผมจะทำบัญชีขาว
บันไดเขาก็ไม่มากันแบบเขาเขาตอบได้
นะไม่ใช่นี่บันไดมันก็ไม่แหวงบนนี้หรอก
บันไดก็ ก็ ที่เขามานี่เหมือนกับว่าแบบ
ไอ้นี่สลามนะคันเลยไอ้บังอ่ะสงสัยว่าแก้บนไม่บังอ่ะ
จอยมึงเอาดีๆนะมึงจะก่อนมึงจะพูดอะไรมึงดูทางก่อนนะกูเอาไหวมึงเอาไหวเปล่ากูเอาไหวอยู่แล้ว
กูดิตอนขึ้นนี่จับเข่าเจ้า
จอย
จอยบอกไม่ยากอะเนี่ย
จอ
จอยหกล้านเนี่ยมึงวนดีๆบอยเดินไม่ไหว
กูก็ไหวอยู่แล้ว
กูก็สลิงสไลด์สแลน
เมื่อยกูก็นั่งพัก
เจ๊แล้วคิดดู
โอ้ย
นะ
ว่าไปรองเท้า
แล้วเดิน
นอนเลยแหละ
หลุดบ้างอะไรบ้าง
เมื่อยก็นอนเลยแหละ
ไอเดินทางขึ้นแล้วเดินขึ้นเขาโอ้ยอ่ะ
เออเมื่อยก็นอนอ่ะ เมื่อยเราก็ตั้งแคมป์นอนเลยเหรอจอย
นอนให้รถเหยียบ
เออเราวนขึ้น
ก็ตั้งอยู่
เราบอกวนขึ้นเขาได้นะแต่เราไม่บอกว่าสุดสุดไม่สุดดีเนาะแต่ขึ้นมาหน่อยแล้วกลับ ใช่ไหมเราไม่บอกว่าสุดไม่สุดนี่
ที่เรามองมองทางอะโอ้โหยาวมาก
ได้ไหม
ถ้าเป็นตอนเช้าอะหนาวสวยก็
ใช่มองไม่ค่อยเห็น
ไอ้หม่ำอย่าลืมส่งรูปให้กูด้วยนะ
ลูกจ๊อบไงปลากันนะ
ที่ถ่ายเออที่ถ่ายไก่สันนะที่ตรงนั้นน่ะเสาวรีอ่ะโอ้โห
โอ้โห
จำอะไรไม่เคยได้เลยเนาะถ้าเรื่องผู้หญิงนี่จำดีได้หม่ำอ่ะ.